วันนี้พลเรือเอกพงษ์เทพหนูเทพองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เดินทางไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 46 จังหวัดชัยนาทเดิมชื่อว่าโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์ชัยนาทและเปลี่ยนเป็นโรงเรียนราชประชานุเคราะห์เมื่อปี 2556 ตามที่มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์รับไว้เป็นโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร 87 พรรษาปัจจุบันเปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 แบบสหศึกษาอยู่ประจำมีนักเรียนจำนวน 576 คนมีครูและบุคลากรทางการศึกษารวมจำนวน 85 คนมีนายวรทัศน์รุ่งเรืองเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนได้มุ่งพัฒนาระบบการศึกษาเพื่อการเข้าถึงและขยายโอกาสแก่เด็กด้อยโอกาสและเด็กที่บกพร่องทางการเรียนรู้ในพื้นที่ห่างไกลและฐานะทางครอบครัวยากจนขาดความรู้ความเข้าใจในเรื่องการศึกษาครอบคลุม 6 จังหวัดประกอบด้วยจังหวัดชัยนาทจังหวัดสิงห์บุรีจังหวัดอ่างทองจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจังหวัดนครสวรรค์และจังหวัดอุทัยธานีนอกจากนี้โรงเรียนยังมีการส่งเสริมทักษะด้านอาชีพผ่านหลักสูตรทวิศึกษาร่วมกับวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชัยนาทและส่งเสริมทักษะตามความสนใจของผู้เรียนเพื่อให้ผู้เรียนมีความสุขสนุกกับการเรียนและมีความภาคภูมิใจในสถาบัน องคมนตรีได้เน้นให้บุคลากรมีการพัฒนาทักษะและองค์ความรู้อย่างต่อเนื่องเพื่อนำมาปรับใช้ในการเรียนการสอนตลอดจนการพัฒนาทักษะให้แก่ผู้เรียนเนื่องจากเด็กที่บกพร่องทางการเรียนรู้ในโรงเรียนเป็นจำนวนมากตลอดจนนักเรียนที่ด้อยโอกาสในพื้นที่ห่างไกลทุรกันดารเพื่อให้สามารถเข้าถึงและได้รับการศึกษาที่ดีมีคุณภาพตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์พระราชูปถัมภกแห่งมูลนิธิราชประชานุเคราะห์